รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เปิดงานเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 160 ปี เมืองมหาสารคามค่ะ พร้อมร่วมฟ้อนรำกับนางรำกว่า 16,000 คนค่ะ เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2568 ค่ะ เวลา 16:30 น.ค่ะ ที่วงเวียนหอนาฬิกาจังหวัดมหาสารคาม ตำบลตลาด อำเภอเมืองมหาสารคาม ดร.ธีรรัตน์สำเร็จวานิชค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิดงานเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 160 ปี เมืองมหาสารคาม และงานออนซอนกองยาวาปีปทุม โดยมีนายวิบูลย์แววบัณฑิตค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคาม ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ ผู้บริหารและผู้แทนองค์กรภาคเอกชน พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามร่วมงานค่ะ
สำหรับพิธีเปิดในวันนี้ถือว่าเป็นวันคล้ายวันสถาปนาเมืองมหาสารคาม มีการมอบโล่เชิดชูเกียรติผู้ที่มีคุณาปการต่อจังหวัดมหาสารคามค่ะ การแสดงกลองยาวจำนวน 60 คณะ การแสดงรำมวยไทยจำนวน 1,600 คน การฟ้อนรำโดยผู้แทนหมู่บ้านชุมชนนักเรียนนักศึกษาร่วมกว่า 16,000 คนค่ะ การจัดแสดงสินค้าโอท็อปสินค้าทางวัฒนธรรม การแสดงแบบผ้ามหาไมยเมืองคาม การออกร้านค้าหอการค้าของสภาอุตสาหกรรม รวมทั้งนิทรรศการผลงานของภาครัฐและก็ภาคเอกชนด้วยค่ะ
ค่ะด้านดร.ธีรรัตน์สำเร็จวานิชค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าจังหวัดมหาสารคามค่ะเป็นเมืองที่มีรากเหง้าทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ล้ำค่าค่ะที่มีความเจริญเติบโตในด้านสังคมเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยเฉพาะการดำเนินงานในวาระครบรอบ 160 ปีในครั้งนี้ค่ะก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงพลังแห่งความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชน ภาคประชาชนและจิตอาสาค่ะที่ต่างพร้อมใจกันขับเคลื่อนพัฒนาเมืองอย่างต่อเนื่อง ซึ่งล้วนสะท้อนถึงวิสัยทัศน์และก็ความมุ่งมั่นของทุกภาคส่วนค่ะในการพัฒนาจังหวัดให้เจริญก้าวหน้าอย่างมีเอกลักษณ์และมีคุณภาพและขอแสดงความชื่นชมค่ะที่ได้ร่วมกันสืบสานรักษาและต่อยอดคุณค่าของเมืองมหาสารคามให้คงอยู่สืบไปค่ะ
นางรำสุดยอดเลยนะคะคุณ
ค่ะ จะเห็นได้ว่าบรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยนางรำทั้ง 16,000 คนก็สวมใส่ผ้าไทย
ค่ะ อืม
ชุดสีชมพูนั่นเองสวยงามจริงๆค่ะ